สวัสดีครับ คุณผู้ชมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ HoonVision Talk รายการที่จะพาคุณผู้ชมมาอัปเดตในเรื่องข่าวสารการลงทุน รวมถึงตลาดหุ้นไทยครับ โดยสำนักข่าว HoonVision กำลังจะก้าวเข้าสู่ปีที่ สอง และจะมีการจัดงานครบรอบในวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ ทุกท่านฮะวันนี้จะพาทุกท่านมาเจาะลึกกับธุรกิจBANPUกันนะครับพี่เอถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะ วันนี้เราก็จะไปพูดคุยกันถึงทิศทางการดำเนินธุรกิจของBANPUกันค่ะ ซึ่งล่าสุดเขาเนี่ยได้มีการปรับโครงสร้างกลุ่มธุรกิจครั้งใหญ่เลยนะคะ และตอนนี้ค่ะเราก็มาอยู่กับคุณศรีนนท์ว่องกุศลกิจ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทBANPUจำกัดมหาชนกันแล้วค่ะ
นั่งอยู่ตรงนี้แล้วครับ สวัสดีครับท่านค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดี
คร
ะ
ครับ
ับ
พี่ศรีนนท์คะช่วยเล่าที่ไปที่มาของการปรับโครงสร้างธุรกิจในครั้งนี้หน่อยค่ะ
อืม
มันมีความสำคัญยังไงบ้าง
อืม
ครับเอ่อก็การปรับโครงสร้างครั้งนี้ก็เพื่อเอ่อเพิ่มมูลค่าให้กับบริษัทนะฮะ
อืม
คือต้องต้องเท้าความไปก่อนว่าตอนนี้บริษัทหรือว่า industry ของพลังงานเนี่ยเป็นเป็น
ครับ
industry ที่น่าตื่นเต้นมากนะครับเพราะว่าเรื่องของพลังงานเนี่ยเรามองว่า demand เนี่ยจะเพิ่มขึ้นอย่างมากในอนาคตนะฮะบริษัทที่เห็นตัวเลข demand ตรงนี้ ที่เป็นเรื่องของพลังงานเนี่ยก็ถือว่าต้อง capture โอกาสตรงนี้ให้ได้นะครับการปรับโครงสร้างครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการที่เราต้อง capture ตรงนี้มาให้ได้นะครับ
อืม
คือธุรกิจของBANPUตอนนี้เราก็เป็นบริษัทพลังงานนะครับตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำนะครับที่เรา integrate มา
อืม
เราก็มีธุรกิจอยู่สี่ธุรกิจนะครับ
ครับ
หนึ่งก็คือเรื่องของ mining หรือธุรกิจแร่ธาตุ
อืม
ส่วนใหญ่จะเป็นถ่านหินนะครับที่เราทำที่อินโดนีเซียออสเตรเลียที่จีน
ครับ ครับ
แล้วก็ที่มองโกเลียนะครับตรงนี้ก็เป็นส่วนสำคัญแหละ ในการที่ทำสร้าง cash flow กลับมาให้BANPUนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ก็ต้องมีการลดคาร์บอนมากขึ้นด้วยนะครับ
อือหือ
อื ม
ธุรกิจที่สองเนี่ยเป็นธุรกิจแก๊สธรรมชาตินะครับที่เราไปลงทุนที่อเมริกานะครับตรงนี้เราก็พยายามจะ
ครับ
integrate ตั้งแต่การขุดแก๊สไปจนถึงการส่งท่อแก๊สนะครับจนไปถึงการทำเรื่องของไฟฟ้าที่อเมริกา
อืม
ค่ะ
นะครับตรงนี้ก็เป็นเรียกว่าเป็น engine ใหม่ของBANPUแล้วกันในการเจริญเติบโตนะครับ ตัวที่สามเนี่ยเป็นธุรกิจไฟฟ้านะครับที่เราก็มี expertise ด้านนี้มามาค่อนข้างนานเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
และเราก็มองว่า expertise ตรงนี้สำคัญมากๆในการที่เราจะ capture ตัว เอ ไอ boom ในเอเชียก็ตามในในยู
อืม
เอส ก็ตาม
ค่ะ
นะครับสุดท้ายเนี่ยเรามองว่าธุรกิจ Future Tech นะครับก็คือธุรกิจเทคโนโลยีใหม่ๆหรือว่าพลังงานด้าน
ครับ
Retail เนี่ย Solar Roof แบตเตอรี่หรือว่าการทำความเย็นในตึกเนี่ย
อืม
ก็ล้วนแต่เป็น พลังงานที่สำคัญที่จะช่วยให้โลก
อืม
transform ไปได้
อืม
สี่ pillar เนี่ยเราก็เรียกว่าเป็น Energy Symphonics นะครับ
ครับ
ในแผนของเราห้าปี Energy Symphonics คืออะไรนะฮะ
เป็นเป็นกลยุทธ์ใช่ไหมคะ
ใช่เป็นกลยุทธ์ชื่อว่า
อืม
Energy Symphonics นะฮะก็คือการ balance ระหว่างพลังงานรูปแบบใหม่
ค่ะ
ครับ
นะครับเรื่องของพลังงานสะอาดหรือเทคโนโลยีใหม่ๆ
อืม ค่ะ
balance กับพลังงานรูปแบบเดิมนะครับเรื่อง
อือฮึ
อืม
ของแก๊สและก็ถ่านหิน
อืม
อือฮึ
เราเองก็มองว่าเราเนี่ยเป็นบริษัทที่มีพลังงานหลาย ๆ แบบหลากหลายมาก ๆ เราเลยเป็นผู้เล่นหลักที่สามารถจะ capture โอกาสของตัว เอ ไอ ได้ในอนาคตนะครับ
อ๋อค่ะ
เหมือนเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านระหว่างเอ่อพลังงานสองรูปแบบถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ ก็
อืม
ต้องมองว่าการเปลี่ยนผ่านพลังงานเนี่ยมันต้องใช้เวลานะครับเพื่อจะให้
ครับ อืม
balance ระหว่าง ผมว่ามันมี สาม จุดก็คือ หนึ่ง คือเรื่องของความมั่นคงของพลังงาน
อืม
ครับ
สองคือเรื่องของราคาไฟฟ้าหรือราคาของพลังงาน
อืม
อืมค่ะ
สาม คือเรื่องของความที่พลังงานเนี่ยเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมใช่ไหมครับ
อืม
อืม
ตรงนี้ก็จะเป็นโจทย์หลักที่บริษัทพลังงานทุกบริษัทเนี่ยต้องช่วยกัน decode ให้ได้นะครับเพราะว่าการที่จะทำให้โลกเราโตต่อไปในอนาคตเนี่ยสามเรื่องนี้สำคัญมากๆ
ครับ อืม
อือฮึอือฮึ สามเรื่องนี้ก็คือเป็นจุดที่จะช่วยผลักดันให้เราเนี่ยเติบโตในอนาคต
ใช่ครับ
อืม
ก็ บริษัทBANPUเราก็ต้อง balance ทั้งการที่เรา transform portfolio ของเรา
ค่ะ
ครับ
จากถ่านหินให้เป็นเรื่องของแก๊สกับไฟฟ้าหรือพลังงานสีเขียวมากขึ้นใช่ไหมฮะ
อืม มากขึ้นอือฮึ
อืม
โดยที่เรายังต้องเน้นเรื่องของกระแสเงินสดอยู่
อืมอืม
เช่นเดียวกับการ
อืม
transform โลกเนี่ยฮะเราก็ต้อง
ค่ะ
make sure ว่าธุรกิจหลาย ๆ ธุรกิจหลาย ๆ สถาบันเนี่ย
อืม
ต้องมีความ sustainable ในการ transform
อืม อืมแล้วสี่ธุรกิจเมื่อสักครู่ที่กล่าวมานะครับอยากรู้เหมือนกันว่ามันมีความแตกต่างไปจากเดิมมากน้อยแค่ไหนแค่ไหนครับ
อืม อืม อืม
จากเดิมใช่คือการควบรวมบริษัทของเราเนี่ย
ครับ
จะมี benefit อยู่ สองสาม เรื่องครับหนึ่งก็คือการที่เราทำให้โครงสร้างเราดู simplify มากขึ้นหรือดูง่ายขึ้น
อืม
ทำให้มูลค่าของบริษัทลูกเราเนี่ย subsidiary ของเรามีมูลค่าที่ชัดเจนมากขึ้นนะนั่นคือหนึ่ง
อืม
สองคือตอนเราควบรวมบริษัทBANPUและBANPU พาวเวอร์เข้าหากันเนี่ยเรามองว่าเป็นการปรับโครงสร้างทุนของBANPU
ค่ะ อืม
นะครับการที่มี listed entity ตัวเดียวในประเทศไทยเนี่ยก็ถือว่าเป็นการที่เรา
อืม
สร้างความแข็งแกร่งให้กับบริษัทBANPUได้มากขึ้นด้วย
อื
อื
นะครับ
ม
มค่ะ
อืม
อือฮึอันนี้ในเรื่องของเป้าหมายนะคะ
ครับ
การเติบโตของ อี บิท ดา แล้วก็รวมถึง Net Zero ที่เรากำลังจะไปเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
อืม
เป้าหมายของเราก็ยังอยู่ในเรื่องพลังงานอยู่นะครับ
ค่ะ
เราก็ทำตั้งแต่เรื่องของถ่านหินแก๊สไปถึงไฟฟ้าพลังงานสะอาดนะครับ
อืม
อืม
target ของเราก็คือ อี บิทดา หรือว่ากระแสเงินสดของเราเนี่ย
อืม
ต้องโต หนึ่งจุดห้า เท่าภายใน ห้า ปีนะครับ
อืม
อืม
อี บิทดา เราก็คือต้องเกิน สองพัน ล้านเหรียญนะครับ
อืม
อืม
target ที่สองเนี่ยเป็นเรื่องของการลดคาร์บอนนะครับ
อืม
ครับ
เราต้องการจะลดคาร์บอนมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในตัว
ค่ะ
scope หนึ่งกับ
อืม
scope สองนะครับภายใน
อืม
ห้า ปี
ครับ
อืม
ส่วนที่สามเนี่ย target ที่สามก็คือเรื่องของลดคาร์บอนเหมือนกันนะครับ portfolio ในเชิง อี บิทดา ของเราเนี่ยที่มาจาก non coal หรือว่าที่มาจากอะไรที่ไม่ใช่ถ่านหินเนี่ย
อืม ค่ะ
ต้องมากกว่า
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
ภายในห้าปีนะครับ
อืม อืม
ตอนนี้ของเรา อี บิทดา เราเนี่ยอยู่ที่ประมาณ
อืม
let's say ห้าสิบ สิบหกสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ยังเป็นถ่านหินอยู่นะฮะ
อืม
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเรื่องของไฟฟ้า
ครับ
อืม
แล้วก็อีก ยี่สิบ เป็นเรื่องของแก๊สแล้ว
อ๋อค่ะ
อืม
เราก็มีแผนการที่จะลงทุนเรื่องของแก๊สเรื่องของไฟฟ้ามากขึ้น
อืมค่ะ อืม
ทำให้ตรงนี้เนี่ย
อืม
portfolio เราเปลี่ยนไปได้มากขึ้นด้วย
อืมแล้วในช่วงอีกห้าปีข้างหน้าพอร์ตของเรามันจะเป็นยังไงบ้างอะค่ะ
อืม อืม
อีก ห้า ปีข้างหน้าก็เราก็จะเห็น สี่ pillar เมื่อกี้ที่ผมเล่าให้ฟังนะครับ
อืม อืม
ครับ
เรื่องของ next gen mining นะครับ
อืม
อืม
เรื่องของแก๊สธรรมชาติ
อืม
เรื่องของไฟฟ้าหรือ power
ค่ะ อืม
แล้วก็เรื่องของ future tech นะครับ
อืม
ก็เรามองว่าสัดส่วนของก๊าซกับไฟฟ้าเนี่ยน่าจะเพิ่มขึ้นในอนาคตนะครับ
อืม อืม
อืม
อือฮึ
เรายัง remain เรื่องของถ่านหินอยู่นะครับยัง maintain ตรงนั้นอยู่
อืม
เพราะว่าเราก็มองว่าเป็นเป็นซอสพลังงานที่ยังสำคัญต่อ
อืม อืม
อืม
ประเทศต่อเอ่อ
อืม
region นี้อยู่เหมือนกันนะครับ
อาค่ะ
อืม
เราอยู่ทั้งธุรกิจทั้งฝั่งถ่านหินทั้งฝั่งไฟฟ้าเนี่ยเราก็จะรู้ว่า demand ของเรื่องของเอ่อ traditional energy เนี่ย
อืม
หรือว่าพลังงานแบบดั้งเดิมเนี่ยมันยังต้องมีอยู่นะครับเพื่อจะ
อืม
อืม
ยังต้องมีอยู่ใช่ไหมคะ
transform ยังต้องมีอยู่
อือฮึ
อืม
แต่สิ่งที่สำคัญก็คือเราจะ accelerate เรื่องของพลังงานสะอาดมากขึ้นมาอย่างไร
อืม อือฮึ
อืมเข้าคำถามพอดีเลยพี่เอเพราะว่าเราจะถามอยู่ว่าตัวการที่เราตั้งเป้าลด อี บิท ดา ในส่วนของถ่านหินให้ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ห้า ปี ตรงนี้ครับมันจะไปไปกระทบต่อความมั่นคงของรายได้มากไหม
ต้องต้องเรียนอย่างเงี้ยคือเราเราไม่ได้มองว่าเราจะลดเอ่อ EBITDA เรื่องถ่านหินนะฮะเรามองว่าเราจะ
ครับ
maintain EBITDA ถ่านหิน
อ่าอืม
แต่เพิ่ม EBITDA ของฝั่งไฟฟ้าและก๊าซมากขึ้นนะ
ครับ
อืม
ครับ
เหมือนเป็นตัวเสริมเข้ามามากกว่า
ใช่ใช่เรามองว่า
อ่า
portfolio แล้วก็จะ balance มากกว่านะครับจริงๆเรามองเราก็มีวิวใน house เหมือนกันว่าเรื่องของพลังงานจากแก๊สเนี่ย เอ่อมันคงไม่ใช่พลังงานที่เป็น bridging แล้ว มันน่าจะเป็นพลังงานของอนาคตได้เลยนะครับเพราะแก๊ส
อืม
อืม
คืออะไรแก๊สก็เป็นสิ่งที่เอ่อเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากกว่า
ค่ะ
แล้วก็สามารถทำให้พลังงานมันเอ่อเสถียรมากขึ้นด้วยนะครับ
อืม
อืม
แล้วก็ยังมีเรื่องของราคาไฟฟ้าเนี่ยที่ยังสามารถ manage ได้อยู่ ตัวนี้หลาย
อืม
ๆ ประเทศก็น่าจะเริ่มดูเรื่องของแก๊สมากขึ้น
อืม
โดยเฉพาะตอนนี้ที่
อืม
ยู เอส ก็เริ่มดูมากขึ้นใช่ไหมครับ
ค่ะ
และในเอเชียก็คงดูมากขึ้นด้วย
อือฮึ
นะ
อันนี้คือเป็นแนวโน้มของการลงทุนภาพของการลงทุนในอนาคตใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ครับ
ที่เราจะไปทั้ง
อืม
สหรัฐก็ยังดำเนินการอยู่
ยังอยู่
ทีนี้เราเราเราวางงบลงทุนในส่วนนี้ไว้ยังไงบ้างคะในห้าปีนี้
อ๋อ เราก็มีการลงทุนวางงบไว้ประมาณเอ่อประมาณ สามพัน ล้านเหรียญนะครับ
อืมอืม
ตรงนี้ก็จะลงทุนไปในสิ่งที่เป็นเรื่องของแก๊สกับไฟฟ้าโดย
อืม แก๊ส
อืม
ไฟฟ้า
เฉพาะนะฮะ
อืม จะเน้นเป็นหลักไปเลยตรงส่วนนี้ที่บอก
แล้วในเรื่องของเอ ไอ Tech อย่างเงี้ยค่ะเรา
อืม
เรามีแผนที่จะลงทุนในส่วนนี้มากน้อยแค่ไหนคะ
ครับเอ่อบริษัทพลังงานก็จะมี เอ่อเรียกว่าแต้มต่อในเรื่องของ เอ ไอ แล้วกันนะฮะเพราะว่า
อืม
เอ ไอ ก็ต้องการ Data Center ใช่ไหม
อืม
Data Center ก็ต้องการไฟฟ้า
อ๋อ
ไฟฟ้าก็ต้องการพลังงาน
ค่ะ
จากถ่านหินจากแก๊สหรือจากพลังงานสะอาดก็ตามใช่ไหม เรา BANPU เนี่ยเราสามารถ integrate แล้วก็ play ใน value chain นี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับสิ่งที่เรามองมากขึ้นก็คือเราจะทำยังไงให้เรา integrate ตั้งแต่ upstream การขุดแก๊ส ไปถึงการ ทำไฟฟ้าที่มาจากแก๊สใช่ไหม จนไปถึงเรื่องของ Data Center supply ไฟให้กับ Data Center ได้ ตรงนี้ก็ผมว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นใน ยู เอส ก่อนนะฮะตอนนี้แล้วก็ในจีนก็เริ่มเห็นแล้ว แล้วก็จะเริ่มเห็นในเอเชียมากขึ้น เราก็เลยมองว่าการที่เรามี location อยู่หลาย ๆ จุดเนี่ยเราสามารถนำความรู้จากประเทศที่เกิดขึ้นก่อน business model ที่เกิดขึ้นก่อนสมมติใน ยู เอส สามารถนำมาใช้ในเอเชียได้เหมือนกัน
เหมือนเป็นแต้มต่อถ้าเราเริ่มก่อน
ถือว่ามีความรู้ในการ execute แผนจริงได้ได้ก่อนแล้วกันนะ
โอเคแล้วมาถึงคำถามในเรื่องของการปรับโครงสร้างธุรกิจนะคะก็คือตอนนี้อยู่ในขั้นตอนไหนแล้วแล้วมันจะไปแล้วเสร็จได้เมื่อไหร่อะคะ
ครับ ก่อนไปเรื่องของขั้นตอนนะครับผมอาจจะ อยากจะอธิบายเรื่องของการปรับโครงสร้างนะครับจะมีอยู่สอง transaction นะครับหนึ่งก็คือเรื่องของการควบรวมบริษัท BANPU และ BANPU พาวเวอร์ ขึ้นเป็นบริษัท Newco นะครับที่ยังชื่อว่า BANPU อยู่นะครับ ticker ก็ยังเป็น BANPU อยู่นะครับ เหตุผลนี้ก็คือการที่เราอยากจะปรับโครงสร้างทุนของ BANPU นะครับ ในการควบรวมบริษัทเนี่ยเราก็จะมี transaction ในการทำ general offer นะครับ general offer ก็คือการที่ BANPU จะซื้อหุ้นคืนของ BANPU พาวเวอร์ทั้งหมดในตลาดที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในราคาพรีเมียมนะครับราคาพรีเมียมที่ สิบสาม บาทนะครับ สิบสาม บาทเพราะอะไรนะครับเรามองว่า ในฝั่งของผู้ถือหุ้น BANPU เนี่ยเรามองว่า general offer เนี่ยเป็นการลงทุนในธุรกิจไฟฟ้านะครับที่มี return ที่มั่นคงที่สูง แล้วก็เป็นธุรกิจที่เรารู้ดีรู้ดีอยู่แล้วเพราะว่าเป็น asset ของเรามาก่อนใช่ไหมครับ สองเนี่ยถ้ามองจากฝั่งผู้ถือหุ้นของ BANPU พาวเวอร์เนี่ย เราก็อยากจะดูแลผู้ถือหุ้น BANPU พาวเวอร์ด้วย การที่เราควบรวมบริษัทเป็น Newco เนี่ยก็อาจจะมีผู้ถือหุ้น BANPU พาวเวอร์ที่ไม่ประสงค์ไปบริษัท Newco ใช่ไหมครับ ก็อยากจะให้มี exit opportunity ในราคาพรีเมียมให้กับผู้ถือหุ้นส่วนนี้ด้วยนะครับ จริงๆมีอีก transaction หนึ่งก็คือการที่เราปรับโอนย้าย asset นั่นแหละภายใต้ ภายใต้ธุรกิจไฟฟ้าของ BANPU พาวเวอร์แล้วก็ธุรกิจแก๊สของ บี เค วี ก็จะมีโรงไฟฟ้าที่อเมริกาที่ตอนนี้ถือ ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่ระหว่างสองบริษัท เราก็จะมีการให้ บี เค วี เนี่ยซื้อ ยี่สิบเอ็ด เอ่อ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากตัว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เขาถืออยู่เนี่ย ไปนะครับเพื่อให้ บี เค วี เนี่ย consolidate ธุรกิจไฟฟ้าไปในตัวเขาเพราะอะไรนะครับเพราะว่าเราอยากจะลิงก์เรื่องของ upstream gas เนี่ยหรือว่าการขุดแก๊สไปในเรื่องไฟฟ้าให้ชัดเจนมากขึ้นเพื่อจะไปต่อถึง data center นะครับ ตรงนี้ก็เห็นได้ชัดเจนครับเรื่องของ arbitraging ของ value ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เกิดขึ้นแล้วเพราะว่าเราก็มองเห็นว่าราคาหุ้น บี เค วี เนี่ยก็ก็ขึ้นไปหลังจากที่เราประกาศดีลนั้นมานะครับ
อืม
ก็จะเป็นสอง transaction นะครับเรื่องของการควบรวมบริษัท
ครับ
แล้วก็การโยกย้าย asset ไฟฟ้าที่อเมริกา
อืม
ทีนี้ถ้าเรามาที่ timeline นะครับ
อือฮึ
เราก็อยู่ในช่วงของการทำ general offer
ค่ะ
อืม
นะครับหรือการซื้อคืนหุ้น
ค่ะ
ตั้งแต่วันที่หนึ่ง ธันวาคมถึงวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนะครับวันนี้ก็ สิบแปด แล้วเหลืออีก
ไม่กี่วันละ
ไม่กี่วันนะฮะก็จะจบลงแล้ว
อืม
ค่ะ
นะครับแล้วก็เราก็จะปิด book วันที่ ยี่สิบหก
อืม
ครับ
ธันวาคม เราก็จะพอทราบแล้วว่าหลังจากที่ปิด book เนี่ยมีผู้ถือหุ้น BANPU พาวเวอร์เข้ามาประสงค์ที่จะขายใน general offer กี่รายนะครับหลังจากนั้นตัว swap ratio ของหุ้น BANPU เก่ากับหุ้น BANPU พาวเวอร์เก่าเนี่ย ก็จะมีการปรับหลังจากที่เราทราบว่ามีกี่หุ้นแล้วนะฮะเพื่อจะไป NewCo
อืม
นะครับ process ถัดไปเนี่ยก็คือเรื่องของ ประชุมผู้ถือหุ้น
อ่า
นะครับ
ค่ะ
ประชุมผู้ถือหุ้นก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนมกราคมนะครับก็อยากจะเรียนเชิญผู้ถือหุ้นทุกท่านนะครับ
ครับ อืม
เข้ามาช่วยกัน โหวตในในส่วนในส่วนนี้ด้วย
ครับ
มติในการประชุมเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ การโหวตทำเรื่องของการควบรวมนะครับของ
อืม
BANPU และ BANPU พาวเวอร์นะครับ ส่วน ประชุมผู้ถือหุ้นของ BANPU พาวเวอร์เนี่ยก็จะมีอีกส่วนหนึ่งที่เข้ามาก็คือการขาย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ ตัวไฟฟ้าที่อเมริกาให้กับ บี เค วี
ครับ
เรามองว่า process ทั้งหมดเนี่ยก็น่าจะเสร็จภายในปลายปีหน้านะครับการควบรวมนะครับ
อืม
แต่ว่า new ticker ของ BANPU ที่จะขึ้นมาเป็นบริษัทใหม่เนี่ยก็จะขึ้นภายในต้น คิว สามของ
อ่า
สองพันยี่สิบหก
โอเค
นะครับ
อืมก็นี่ก็เป็นภาพรวมเนาะในเฟสแรกของเขาที่จะก้าวไปสู่ความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนั่นเองกับตัวของ BANPU นะครับก็วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณศรีนนท์มากๆเลยครับที่มาร่วมอัปเดตธุรกิจกับเราในวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมนะครับก็นี่เป็นภาพรวมของ BANPU นะครับแล้วก็กลับมาในช่วงของเบรกที่สองเราจะมาอัปเดตกับหวยเกษียณกันต่อวันนี้จะมาพูดคุยกันกับคุณจารุรักษ์กันนะครับในเบรกสองตอนนี้พักกันสักครู่เดียวครับ